วันนี้เราก็มาทำโจทย์ในวันที่โรงเรียนหยุดเรียนกันนะครับให้ตัวอย่างโจทย์ก็คือเป็นการแข่งวิ่งนะครับ โดยที่มีผู้เข้าร่วม 50 คนนะครับ ซึ่งประกอบใน 50 คนนะก็จะมี A B C ประกอบอยู่ด้วยให้เราหาวิธีการเข้าเส้นชัยของผู้แข่งขันทั้งหมดนะครับ โดยที่เงื่อนไขที่ 1 เขาบอกว่า A และ B ต้องเข้าเส้นชัยเป็น 4 อันดับแรก A และ B ของเราต้องเข้าเส้นชัยเป็น 4 อันดับแรกนะครับ โดยที่ A อาจจะเข้าเป็นลำดับที่ 1 ก็ได้ และ B อาจจะเข้าเป็นลำดับที่ 3 ก็ได้นะหรืออาจจะสลับสับเปลี่ยนนะครับเอา B มาเป็นอันดับที่ 2 นะครับ หรือว่าจะเอา A มาเป็นอันดับที่ 4 ก็ได้ ซึ่งการกระทำแบบนี้มันก็เปรียบเสมือนว่าเรามีสิ่งของอยู่ 4 สิ่งนะครับมีสิ่งของอยู่ 4 สิ่ง แต่ว่าเรานำมาจัดเรียงแค่ 2 สิ่งเรามีสิ่งของอยู่4สิ่งใช่ไหมครับ เมื่อกี้ที่ครูบอกไป แล้วก็เรานำมาจัดเรียงแค่2สิ่ง ดังนั้นการเข้าเส้นชัยของ A และ B ก็จะคือมีจำนวนวิธีทั้งหมดก็คือ P 4 2จะกลายเป็น4แฟกส่วนด้วย4ลบ2แฟกก็คือ2แฟกนั่นเอง ตรงนี้คิดเลขแบบรวดเร็วนะครับ มันก็คือ12วิธีทีนี้เราทำงานเสร็จยังเอ่ย เรายังทำงานไม่เสร็จ เพราะว่าเราต้องหาวิธีการเข้าเส้นชัยของผู้แข่งขันทั้งหมด ถูกไหมครับ ก็คือหาของคนทั้ง 50 คน แต่นี้เราหาได้แค่ 2 คนเอง ก็คือของ B กับของ A ได้ 12 วิธี ดังนั้นเรายังเหลือคนอีกตั้ง 48 คน เราก็นำคนทั้ง 48 คนนี้ครับ มาเรียงเข้าเส้นชัยกัน ก็เหมือนกับการเอามาเรียงเป็นเส้นตรง ก็จะเหมือนกับการเอาคน 48 มาเรียงเป็นเส้นตรงก็คือ 48 แฟกนั่นเอง จำนวนคนที่เหลือก็คือ 50 ลบ 2 2 คนนี้ก็คือ A กับ B ที่เราจัดเรียงไปแล้วเมื่อกี้ ก็จะเหลือแค่ 48 คนที่เรายังไม่ได้จัดเรียง ก็จะจัดเรียงได้ 48 แฟกวิธี ดังนั้นเราก็ได้ว่าในเงื่อนไขนี้จะมีการเข้าเส้นชัยของผู้เข้าแข่งขันทั้งหมดก็คือ 12 คูณกับ 48 แฟกวิธี ต่อมาเงื่อนไขที่ 2 เงื่อนไขที่ 2 C ได้รับรางวัลแต่ A ไม่ได้รับรางวัล ซึ่งเงื่อนไขในการรับรางวัลก็คือต้องเข้าใน 3 อันดับแรก C ต้องเข้าไว้ได้ 3 อันดับแรกถึงจะได้รับรางวัล C อาจจะเข้าลำดับที่ 1 ก็ได้ ที่ 2 ก็ได้ หรือว่าอาจจะเข้าลำดับที่ 3 ก็ได้ ถึงจะได้รับรางวัล แต่ A ไม่ได้รับรางวัลก็คือ A ต้องเข้าลำดับที่มากกว่า 3 ก็คือตั้งแต่ลำดับที่ 4 เป็นต้นไป ทีนี้เรามาหาจำนวนวิธีการเข้าเส้นชัยของ C ก่อน ตรงนี้เราก็เหมือนกับว่ามีของอยู่ 3 สิ่งถูกไหม มีของ 3 สิ่งก็คือมี 3 ลำดับ แล้วเรานำมาจัดเรียงแค่สิ่งเดียว มันก็คือ P 3 1 มันคือ P 3 1 มันก็คือ 3 แฟกส่วนด้วย 2 แฟกก็จะเท่ากับ 3 วิธี ต่อไปเรามาหาการเข้าเส้นชัยของ A ซึ่ง A ต้องไม่ได้รับรางวัล แสดงว่า A เข้าลำดับ 3 ลำดับแรกไม่ได้ A ต้องเข้าตั้งแต่ลำดับที่ 4 เป็นต้นไป ก็จะมีให้ A เลือกก็คือ 47 ตำแหน่ง ก็จะได้ 47 วิธี ทีนี้เราทำงานของเราเสร็จยัง ยังไม่เสร็จ เพราะว่าเขาให้เราหาการเข้าเส้นชัยของคนทั้งหมด แต่นี่เราได้แค่ของ A กับของ C เท่านั้น ดังนั้นคนที่เหลืออยู่ก็คือจำนวนคนทั้งหมดลบด้วย C กับ A ก็จะเหลือแค่ 48 คน ก็จะมีจำนวนการเข้าเส้นชัยทั้งหมดก็คือ 48 แฟก ดังนั้นการเข้าเส้นชัยในเงื่อนไขนี้ก็จะเท่ากับ 3 คูณ 47 และคูณกับ 48 แฟก ก็จะเท่ากับ 141 คูณกับ 48 แฟก PT